หนูเป็นเจ้าของบริษัทนี้เองค่ะ
ใจเย็นลูกอย่าเพิ่งเยอะ
อ้าวพีพี สวัสดีจ้า
เดี๋ยวรอ ได้ครับ
อ๋อรอคุณท็อปแป๊บนึงค่ะ
ได้ครับงั้นเราคุยเล่นกันก่อน
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อน
ได้หยุดหยุดหมดไหม
พี่จ๋าตรงนี้
อากาศ
ตรงกลางก่อน
ได้ครับ
ตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามเสร็จแล้วสีแดงจ้าหนึ่งสองสามมาค่ะแล้วมาแล้วโอเคค่ะ
อ่า
ดีเลยค่ะดีเลยอ่ะ ยังไง อ่ะลงลงมาเลยไหม
อ๋อลงเลยครับ
ระวังนะระวังนะ
ไม่ไม่บังหน้าเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
น้องมีเวลาน้อย
ครับอยากให้พูดถึงภาพรวมของการจัดงานวันนี้นะครับเป็นไงบ้างครับ
ภาพรวมการจัดงานก็ถือว่าราบรื่นด้วยดีครับก็สนุกสนานผมคิดว่าทุกคนน่าจะได้ความ โอเค
อยู่ที่นี่เหรอค่ะ
อยู่ อยู่แล้วครับ
พูดถึงการจัดงานวันนี้
ครับการจัดงานวันนี้ก็คิดว่าทุกคนคงจะได้ความสุขสนุกสนานนะครับ แล้วก็ต้องรู้สึกว่าเป็นมีโชว์ที่พิเศษพิเศษนะครับ special show จากพีพีด้วยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เติมเต็มนะครับให้งานเด็กสมบูรณ์ แปดสิบ ปี มีความสนุกสนาน แล้วก็มีความสุขมากๆครับ
อย่างไฮไลท์ล่ะ
ไฮไลท์ไฮไลท์ก็ต้องคนนี้เลยครับ
ไฮไลท์จะอยู่ที่แก้ม
โอ้ย
ขัดมุกหนูว่า
ครับ
นิดหน่อยครับ
นี่หน่อย ขัดห้องเทคนิคครับ
ครับพูดถึงไฮไลท์วันนี้ด้วยครับเป็นไง
ครับไฮไลท์วันนี้ก็ต้องน้องพีพีเลยครับไฮไลท์เป็นยังไงบ้างไฮไลท์ของเรา
ไฮไลท์เหรอครับ ก็วันนี้พี่ทาไฮไลท์ที่จมูกนิดนึง อ๋อไม่ใช่ ก็มาเป็นเซอร์ไพรส์โชว์แล้วกัน
ครับ
ก็เหมือนเป็น full show เลยกับเอ่อตัวเพลง Fireboy ครับผมที่ยกมาที่นี่ด้วย แล้วก็จริงๆพี่ว่าความสนุกสนานทั้งหมดมันก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าเนี่ยนะครับครอบครัวเด็กสมบูรณ์
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
รู้สึกไงบ้างครับที่มาร่วมงาน
ดีใจครับดีใจมากๆแล้วก็คือตั้งแต่เด็กเราก็รู้จักเอ่อแบรนด์เด็กสมบูรณ์มาตั้งแต่เด็กแล้วครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ของทางแบรนด์ด้วยครับผมแล้วก็พี่ว่าพี่อยากจะมาแสดงความยินดีด้วยครับผมสำหรับ แปดสิบ ปีเด็กสมบูรณ์แล้วก็อยู่คู่คนไทยมานานมากๆตั้งแต่รุ่นแบบว่าคุณยายแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมจนมาถึงตอนนี้เลยแล้วก็ เอ่อหวังว่าแบบว่าจะมีความสุขมากๆครับผมมามาเพิ่มอีกหนึ่งแล้วค่ะ
โทษทีมาสาย
เดี๋ยวฝั่งนี้นะครับ
อย่างสินค้าที่เปิดตัววันนี้ครับเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
ครับสินค้าที่เปิดตัววันนี้ก็เราก็จะมีออกเอ่อ product ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของลายซีอิ๊วขาวนะครับจริงๆเราอยู่มา แปดสิบ ปีเนี่ยเราไม่เคยเราก็คุยกันว่า แปดสิบ ปีเนี่ยเราจะฉลองแบบไหนดี เราพยายามทำซีอิ๊วที่ดีที่สุดนะครับเอ่อออกมาคือซีอิ๊วทรัฟเฟิลนะครับซึ่งพี่ๆจะได้รับไปในวันนี้ด้วยนะครับเป็นนวัตกรรมที่เราพยายามพัฒนามาตลอดนะครับเราเอาโน้ตฮาวตั้งแต่ generation ที่ หนึ่ง สอง สามนะครับมา blend in กันจนเป็นซีอิ๊วที่เรียกได้ว่าเป็น hypercar ของเด็กสมบูรณ์แล้วกันนะครับสำหรับซีอิ๊วทรัฟเฟิลครับ
ครับอย่างก้าวต่อไปครับเป็นยังไงบ้างครับ ปีต่อต่อไป
อย่างก้าวต่อไปใช่ไหมครับ เราก็มองว่าตอนนี้ตลาดประเทศไทยเราทำมาทั้งหมด แปดสิบ ปีแล้วนะครับ ก็เป็นเวลาที่นานพอสมควร ถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องก้าวออกไปเป็นแบรนด์ระดับโลกครับ นี่คือก้าวต่อไปครับผม
แล้วอย่างวันนี้ครับพี่พีครับมาร่วมสนุกครับเป็นไงบ้างครับได้เล่นเกม
ก็ได้เล่นเกมกับแฟนๆครับผมแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมกับแฟนๆด้วยครับก็สนุกดีครับผมก็ถือว่าเป็นอีกอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ
ครับอยากให้อ่ากล่าวแสดงความยินดีกับ แปดสิบ ปีในครั้งนี้
ได้ครับผมก็แสแสดงความยินดีด้วยครับ แสดง
Happy birthday
Happy Birthday แปดสิบ ปีแล้วกันนะครับเอ่อเด็กสมบูรณ์นะครับผมก็อันนี้เป็น
Happy birthday
generation ที่ สาม แล้วนะครับผมก็ดีใจด้วยมากๆ แล้วก็เอ่อภูมิใจแทนคุณพ่อคุณสมหวังด้วยครับ
ผมก็ลูกคุณนะคนหนึ่ง
ผมก็ลูกคุณคนหนึ่ง
ลูกคุณ
สุดท้ายให้ผู้บริหารฝากแบรนด์เลยครับ
ครับก็สุดท้ายครับก็ฝากเด็กสมบูรณ์นะครับไว้ในเอ่อทุกจานอาหารอร่อยๆนะครับของทุกคนในทุกๆ moment ความสุขนะครับในทุก moment ของความสำเร็จนะครับก็อยากให้เด็กสมบูรณ์เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนเล็กๆ ที่จะคอยเติมเต็มมื้ออาหารให้อร่อยยิ่งขึ้นครับแล้วก็อยากจะฝากน้องพีพีด้วยครับน่ารักมากนะครับแล้วก็คอย support เด็กสมบูรณ์มาตลอดครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อีกครั้งหนึ่งฝากหน่อยครับ
ฝากฝาก
ฝากแบรนด์หน่อยครับ
อ๋อโอเคครับก็ฝากไก่แบรนด์ด้วยนะครับ
ฝากหน่อยครับไก่แบรนด์
แบรนด์ใหม่นะครับ โดยที่ไก่แบรนด์เราตั้งใจว่าจะเป็นแบรนด์เขาเรียกว่าแบรนด์ dipping เบอร์หนึ่งของประเทศไทยให้ได้นะครับ ภายในเร็ววันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ ไก่แบรนด์นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
แป๊บนึงนะคะ ยิ้มนิดนึงค่ะ โอเคกล้อง ยืนข้างบน
ได้ครับ
ได้ครับ
โอเคค่ะกล้องสีแดงนะคะหนึ่งกล้องสีแดงนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะกล้องสีแดง
ครับ
ขอกล้องนี้ค่ะ ขอกล้องนี้ค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
ครับ
ย้ายไปเด็กหน่อย อันเนี้ย
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โทษนะคะ